ร้านไม่สะดวกซื้อของคุณทกโก ตอนที่3คุณนายยอมทำธุระที่ปูซานเป็นเวลา5 วัน พอกลับมาโซลก็แวะไปที่ร้านสะดวกซื้อก่อนเข้าบ้าน ตอนเธอเดินเข้ามาในร้าน ชียอนกำลังคิดเงินค่าเครื่องดื่มให้กับลูกค้าคู่รักที่มาด้วยกันอยู่พอดี หญิงสาวส่งสายตาให้แทนการทักทาย พอคู่รักเดินออกไปจากร้านแล้ว เธอก็เดินตรงจากเคาน์เตอร์ชำระเงินมาหาคุณนายยอมทันที หลังจากทักทายและแลกเปลี่ยนความเป็นไปของที่ร้านเสร็จ ชียอนก็ขยับเข้ามาชิด แล้วเริ่มพูดเหมือนรอจังหวะนี้อยู่แล้ว เจ้าของร้านคะ คนคนนั้นมาที่ร้านทุกวันไม่เคยขาดเลยค่ะ หมายถึงใคร อ๋อ ชายคนไร้บ้านน่ะหรือ ใช่ค่ะ เขามาตอนฉันเข้ากะ แล้วก็กินข้าวกล่องวันละกล่อง หมายความว่าเขาไม่มาในเวลากะของพนักงานคนอื่นเลยหรือ ใช่ค่ะ เขามาเฉพาะเวลางานของฉัน หรือว่าเขาสนใจเธอ พอคุณนายยอมแซว ชียอนก็ค้อนใส่ด้วยสีหน้าจริงจัง คุณนายยอมหัวเราะ แล้วตอบรับเสียงบ่นของหญิงสาวด้วยการบอกว่าล้อเล่น <laughs> แต่ว่าเจ้าของร้านคะ พอลองคิดดูแล้ว ที่เขามาในเวลางานของฉัน จะมาตอน 2 ทุ่มตลอด ซึ่งเป็นเวลาที่เราโละของหมดอายุทิ้งพอดีเลยค่ะ อะไรนะ ฉันเคยบอกให้เอาของใหม่ให้เขากินไม่ใช่หรือ คุณเคยบอกค่ะ แต่พอฉันบอกให้กินกล่องใหม่ เขาก็มารบเร้าจะกินของเหลือทิ้งให้ได้เลย ฉันอุตส่าห์บอกไว้ว่าจะให้ข้าวกล่องใหม่ แบบนี้ก็กลายเป็นคนไม่รักษาคำพูดนะสิ เจ้าของร้านคะ มันไม่ง่ายเลยนะคะ เวลาคนคนนั้นพึมพำแล้วมายืนเซาเสียอยู่ตรงหน้าเคาน์เตอร์ อย่างแรกเลยคือมันมีกลิ่นค่ะ เหมือนใครมาอึทิ้งไว้กลางร้านยังไงอย่างนั้น นี่หนำซ้ำพอลูกค้าเห็นเขายืนอยู่ตรงเคาน์เตอร์ บางคนก็เดินออกไปเลย แล้วจะให้ฉันทำยังไง ถ้าอยากให้เขาไปไกลๆ ก็ไม่มีวิธีอื่น นอกจากรีบทำตามคำขอ เขาจะได้ออกจากร้านไปเสีย พอเขาออกไปแล้ว ฉันยังต้องหาวิธีระบายอากาศในร้านอีกนะคะ <sighs> เข้าใจแล้วล่ะ ฉันว่าเขาต้องวางแผนมาแล้วแน่เลยค่ะ ไปรู้มาจากไหนนะ ถึงได้โผล่มาตอนโละเข้ากล่องทิ้งพอดิบพอดีแบบนั้น ไม่ธรรมดาอย่างที่คิดจริงๆด้วย เมื่อวานเขามาที่ร้านเช้ากว่าปกติ ทำเอาฉันพลอยเป็นห่วงไปด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า ชียอนเลียริมฝีปาก พลางทำสีหน้าเหมือนเป็นห่วงเขาจริงๆจนคุณนายยอมหลุดหัวเราะออกมา ทุกครั้งที่มองดูหญิงสาวตัวสูงรูปร่างผอมแห้งแต่จิตใจอ่อนโยนอย่างชียอน เธอมักจะนึกถึงหุ่นเป่าลมสำหรับประชาสัมพันธ์ร้านที่ร่างกายพลิ้วไหวไปตามลมอย่างไร้สติอยู่เสมอ ชียอนเธอเป็นคนจิตใจดีแบบนี้จะเอาตัวรอดในโลกนี้ได้ยังไงฮะ เจ้าของร้านต่างหากล่ะคะคุณมองโลกในแง่ดีเกินไปถึงได้ยอมให้คนไร้บ้านมากินข้าวกล่องที่ร้านทุกวัน เกิดวันดีคืนดีเขาพาพวกเพื่อนๆมาด้วยจะทำยังไงคะ ชียอนย้อน ถึงแม้เธอจะเป็นหุ่นเป่าลมแต่ก็แข็งแรงไม่เบา เขาไม่ใช่คนแบบนั้น แหมคุณรู้ได้ยังไงคะ ฉันมองคนเก่ง และเพราะแบบนี้ฉันจึงได้เลือกเธอมาทำงานยังไงล่ะ คุณนี่สายตาแหลมคมจริงๆค่ะ การสนทนาโต้ตอบกับชียอน ผู้เป็นดังลูกสาวคนเล็กที่เธอไม่มีนั้นมักจะสนุกเสมอ คุณนายยอมอยากให้เธอสอบราชการติดเร็วๆจะได้ไปจากที่นี่เสีย แต่อีกใจหนึ่งแค่ลองคิดถึงตอนเธอลาออกไปก็เศร้าขึ้นมาแล้ว กลุ้งกลิ้ง เสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นตอนลูกค้าเดินเข้ามาในร้าน ชียอนเอ่ยต้อนรับลูกค้าแล้วกลับไปที่เคาน์เตอร์ชำระเงิน ส่วนคุณนายยอมก็กวาดตามองดูรอบๆร้าน ก่อนจะเดินไปดูข้าวกล่องที่เหลืออยู่ เธอตัดสินใจว่าจะแวะมาที่ร้านอีกครั้งเมื่อถึงเวลาโละของหมดอายุทิ้ง เพื่อถามชื่อของชายไร้บ้านซึ่งยังเป็นปริศนาอยู่จนถึงบัดนี้ คืนนั้นหลังจากคุณนายยอมกลับมาที่บ้าน เธอดูโทรทัศน์จนผล็อยหลับไป แล้วตื่นขึ้นเพราะเสียงเรียกเข้าจากโทรศัพท์ เมื่อดูที่หน้าจอก็เห็นคำว่าลูกชายปรากฏขึ้น ขณะนั้นเป็นเวลาเลยเที่ยงคืนไปแล้ว เมื่อปัจจัยสองอย่างนี้มารวมกันความลำบากใจก็เพิ่มขึ้นทวีคูณ เธอกดรับโทรศัพท์แล้วรู้สึกได้ว่ากรดในกระเพาะเริ่มไหลย้อนขึ้นมา เป็นอย่างคาดเสียงคนเมาจากปลายสายดังทะลุโทรศัพท์ออกมา ลูกชายไม่รู้ว่าเธอเพิ่งกลับจากภูซาน และไม่รู้ด้วยว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของเธอ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็บอกรักคุณนายยอม และขอโทษที่แม้จะรักแต่ก็ตอบแทนด้วยความกตัญญูได้ไม่ดีเท่าที่ควร ตอนจบของเรื่องราวซ้ำซากนี้ มักจะเป็นคำถามเรื่อง สถานภาพของร้านสะดวกซื้อว่ายังอยู่ไหม พอคุณนายยอมบอกว่าไม่มีอะไรให้เขาต้องเป็นห่วง ลูกชายก็จะตอบกลับมาด้วยคำเดิมๆว่า ให้ปิดกิจการร้านสะดวกซื้อเสีย แล้วหากเอาเงินมาลงทุนกับธุรกิจของเขา แม่ก็จะสบายขึ้น และมีชีวิตที่สงบสุขมากกว่าเดิม แต่นั่นเป็นเพียงคำพูดลอยๆไร้แก่นสารเท่านั้น คุณนายยอมทนไม่ไหวจึงสวนกลับลูกชายด้วยคำพูดรุนแรง มินชิกเอ้ย อย่ามาต้มตุ๋นคนในครอบครัวเดียวกันเลย แม่ ทำไมแม่ถึงไม่เชื่อใจผม แม่คิดว่าผมเป็นคนแบบนั้นจริงๆเหรอ ในฐานะที่ทำงานเป็นครูมาตลอดชีวิตจนวันเกษียณ แม่อยากบอกว่า ไม่ว่าจะประเทศชาติหรือคนทั่วไป ก็ต่างถูกประเมินด้วยผลงานในอดีตทั้งนั้น ลองคิดถึงสิ่งที่แกเคยทำตลอดเวลาที่ผ่านมาสิ แกจะเชื่อใจคนอย่างตัวเองได้หรือเปล่าล่ะ เอ้ย แม่ ผมเหงานะ ทำไมทั้งพี่ทั้งแม่ ถึงทำให้ผมโดดเดี่ยวยิ่งกว่าเดิมอีก ทั้งที่เราเป็นครอบครัวเดียวกันแท้ๆทำไม ถ้าแกกินเหล้าและพูดจาเรื่อยเปื่อยแบบนี้ ก็วางสายเถอะ แม่ คุณนายยอมกดวางสายแล้วเดินไปยังห้องครัวด้วยความเจ็บปวด เหมือนมีคนเอาหัวใจลงไปย่างบนกระทะร้อนที่มีน้ำมันกระเซ็น เธอส่งเสียงครางเพราะการปวดแปลบ แน่นหน้าอกราวกับถูกกดทับ จากนั้นก็หยิบเบียร์กระป๋องในตู้เย็นออกมาเปิด ก่อนจะดื่มอึกอึกลงไปรวดเดียว โดยคิดว่ามันจะช่วยดับไฟที่สุมในอก และขจัดความปวดร้าวในใจได้ จนสุดท้ายก็สำลัก เธอนึกสมเพชตัวเองเหลือเกินที่เลือกดื่มเบียร์เพื่อลืมคำคุยวัวของลูกชายที่เมาไม้ด้วยฤทธิ์สุรา เธอไม่รู้จริงๆว่าต้องทำอย่างไร แม้ที่ผ่านมาจะใช้ชีวิตได้อย่างไม่ยากเย็นนักด้วยการวิเคราะห์และตัดสินใจอย่างชัดเจน แต่ปัญหาเรื่องลูกทำให้เธอกลายเป็นตาชั่งที่พังจนใช้การไม่ได้อยู่เสมอ สมมติว่าเธอปิดกิจการและไปช่วยธุรกิจของลูกที่ไม่รู้ว่าเป็นธุรกิจต้มตุ๋นหรือไม่ สมมุติว่าขาดทุนจนสูญเสียเงินทั้งหมด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้น ทรัพย์สมบัติชิ้นสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ก็คงจะมีแค่ห้องสองห้องในตึกนี้เท่านั้น ซึ่งเป็นห้องพักบนชั้น3ของตึกแถวเก่าแก่สีซีดจางที่ตั้งอยู่บนเนินเขาแขวงช่องพามานาน20 ปีแล้ว ไม่รู้ว่าลูกชายต้องผลาญที่พักพิงแห่งสุดท้ายของคุณนายยอมให้ได้ก่อนหรืออย่างไร ถึงจะเลิกล้มเหลวเสียที แม้ว่าใจเธอไม่อยากยอมรับ แต่ลูกชายก็เป็นคนไม่ดี แถมยังมีอาชีพกึ่งนักต้มตุ๋นอีก ลูกสะใภ้คงรู้เรื่องนี้ ถึงได้รีบร้อนขอหย่า หลังจากแต่งงานไปได้ยังไม่ถึง2 ปีดี ตอนนั้นเธอเคยนึกโกรธที่ลูกสะใภ้ตัดสินใจโดยไม่เห็นอกเห็นใจกัน ทว่าสุดท้ายแล้ว เธอก็ต้องยอมรับว่า ความผิดส่วนใหญ่อยู่ที่ตัวลูกชายทั้งสิ้น ตลอดเวลา3 ปีหลังจากหย่าร้าง ลูกชายก็ผลาญสมบัติที่เหลืออยู่จนหมด และกลายเป็นคนสิ้นเนื้อประดาตัว เธอถามตัวเองว่า ในเวลาแบบนี้มีแต่แม่อย่างฉันคนเดียวที่ช่วยเหลือเขาได้ แล้วฉันมัวทำอะไรอยู่ ฉันเป็นห่วงว่าคนไร้บ้านที่สถานีโซจะมีข้าวกินไหม แต่ทำไมถึงไม่ห่วงใยลูกชายที่ออกจากบ้านไปดื่มเหล้าจนเมาไม้บ้าง คุณนายยอมดื่มเบียร์ที่เหลืออยู่จนหมด และเริ่มอธิษฐานต่อพระเจ้าที่โต๊ะอาหาร สิ่งที่เธอพอจะทำได้มีเพียงการอธิษฐานและอ้อนวอนเท่านั้น ในวันเกิด คุณนายยอมอยู่กับลูกสาว ลูกเขย และจุนฮี หลานสาวที่นำความสุขมาให้อย่างล้นพ้น ปีนี้ครอบครัวของลูกสาวไม่ได้มาหาที่ชองพา แต่ชวนเธอไปร้านฮันอูที่ตั้งอยู่ในอาคารศูนย์การค้าย่านพักอาศัยของพวกเขา แม้ว่าหมู่บ้านไฮอีโคของลูกสาว ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของแขวงอีชน และตึกแถวในแขวงชองพาของคุณนายยอมจะตั้งอยู่ในเขตยองซันเหมือนกัน แต่มันก็แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว เพราะต่อให้เขตยองซันได้ก้าวขึ้นมาเป็นย่านที่อสังหาริมทรัพย์ราคาแพงที่สุดเป็นอันดับ2รองจากคังนำเขต3แต่แขวงชองพาของคุณนายยอมก็ยังเป็นย่านของคนทั่วไป ซึ่งมีตึกแถวและหอพักนักศึกษามหาวิทยาลัย กระจุกกันอยู่บนเนินเขา ลูกสาวและลูกเขยมักจะบอกปัดว่าธนาคารต่างหากที่เป็นเจ้าของบ้านพวกเขา และพยายามเฉไฉไปเรื่องอื่น แต่ความเป็นจริง พวกเขาก็ช่วยกันเก็บเงินอย่างขยันขันแข็ง โดยมีเป้าหมายว่าพอจุนฮีขึ้นชั้นมัธยมต้น จะต้องย้ายไปอยู่ในย่านหรูหราที่คังนำให้ได้ บางทีคุณนายยอมก็นึกสงสัยว่า วิธีการหาเลี้ยงครอบครัว รวมถึงเทคนิคการลงทุนในเชิงรุก และทะเยอทะยานเช่นนี้ เป็นผลมาจากศักยภาพของลูกสาว หรือความสามารถของลูกเขยกันแน่ เพราะมันแตกต่างจากแนวคิดด้านเศรษฐกิจแบบหัวโบราณของเธอเหลือเกิน แต่แล้วเธอก็เข้าใจว่า ทุกอย่างคงเป็นผลมาจากการผนึกกำลังความสามารถของทั้งคู่เข้าด้วยกัน หลังจากแต่งงาน ลูกสาวของเธอเปลี่ยนไปทีละนิด จนไม่เหมือนคนเดิม ในขณะที่นับวัน ลูกเขยก็ยิ่งทำตัวเหมือนคนในครอบครัวของเขามากขึ้น หากจะมีเรื่องโชคดีก็คงเป็นเรื่องที่ลูกสาวและสามีเข้ากันได้เป็นปี่เป็นขลุ่ย จึงน่าห่วงน้อยกว่าครอบครัวของลูกชายที่ทะเลาะกันแล้วจบด้วยการหย่าร้าง แต่กระนั้นคุณนายยอมก็เริ่มสัมผัสได้รางๆว่า ทิศทางและเนื้อหาของบทสนทนารวมไปถึงความสัมพันธ์ของเธอกับลูกสาวผู้ที่เปลี่ยนแปลงไปทุกด้านนั้น ห่างไกลเสียยิ่งกว่าระยะทางจากยองซันมาถึงคังนำเสียอีก และพวกเขายังชวนเธอมากินฮันอูอีก พอถึงวันเกิดของแม่หรือวันเกิดของแม่ยายทีไร ลูกเขยจะพามาเลี้ยงในร้านที่รู้กันดีว่ามีราคาแพงแห่งนี้ ว่ากันตามตรงแล้วเธอรู้สึกหนักใจมากกว่าประทับใจเสียอีก เพราะที่ผ่านมาครอบครัวของลูกสาว มักจะพาเธอไปเลี้ยงวันเกิดที่ร้านซี่โครงหมูย่างแถวทางเข้ามหาวิทยาลัยสตรีซุกมยองมากกว่า คุณนายยอมนั่งลงด้วยความอึดอัด เธอมองดูจุนฮีผู้เป็นหลานสาวพลางอมยิ้ม แม้จุนฮีจะเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับ YouTube ในสมาร์ทโฟนและไม่สนใจสายตาของยายเลย เธอก็ยังปลื้มใจอยู่ดี ลูกเขยและลูกสาวเอาแต่คุยกันเองเรื่องสินค้าทางการเงิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินออมเงินประกัน แต่ไม่มีทางที่เธอจะฟังรู้เรื่องอยู่แล้ว เธอนึกอยากให้ฮันอูมาเสิร์ฟไวๆ จะได้จดจ่ออยู่กับอาหาร วันนี้เป็นวันเกิดของเธอ เธอคิดในใจว่าคนที่มีสิทธิ์เพลิดเพลินไปกับวันนี้มีเพียงเธอคนเดียวเท่านั้น พออาหารมาเสิร์ฟ คุณนายยอมก็เอาแต่คีบเนื้อที่ลูกเขยย่างให้เข้าปากไม่หยุด ลูกสาวดูแลจุนฮี ส่วนลูกเขยก็รับหน้าที่ย่างเนื้ออย่างขยันขันแข็ง หลังจากลูกสาวรินเบียร์ให้และชนแก้วกันแล้วเธอก็เปิดปากพูดเหมือนรอคอยจังหวะมานาน แม่ จุนฮีจะไปโรงเรียนเทควันโดแล้วนะ เป็นเด็กผู้หญิงให้เรียนเทควันโดทำไมกัน อ้าวทำไมคนที่มีการศึกษาถึงพูดแบบนี้ล่ะแม่ เทควันโดแบ่งแยกชายหญิงที่ไหน คราวก่อนจุนฮีถูกพวกเพื่อนผู้ชายยกกลับมาบ้านนะ แล้วจุนฮีก็บอกเองด้วยว่าอยากเรียนจะได้สู้กับพวกที่ชอบมาแกล้งได้ ลูกสาวของเธอพูดถูก คุณนายยอมรู้สึกละอายใจในความหัวโบราณของตน จึงเผยสีหน้าเคร่งเครียดให้เห็น ระหว่างที่ลูกเขยมองดูสถานการณ์อยู่เงียบๆลูกสาวก็ยกแก้วเบียร์ขึ้นกระดกจนหมด คุณนายยอมรีบเบือนหน้าไปมองจุนฮีแล้วเลิกทำหน้าบึ้ง จุนฮีหนูอยากเรียนเทควันโดหรือ จุนฮีตอบโดยไม่ละสายตาจาก YouTube นั่นล่ะหนูเห็นว่าแถวบ้านแม่มีโรงเรียนเทควันโดดีๆอยู่อาจารย์ก็เก่งมาก นอกจากจะมีประสบการณ์เป็นตัวสำรองทีมชาติแล้ว ยังอายุน้อยความคิดความอ่านก็ดีเขาลือกันให้ทั่วในมัมคาเฟ่ของฝั่งตะวันออกเลย มัมคาเฟ่ของฝั่งตะวันออกงั้นหรือ เป็นสมาคมของพวกแม่แม่แขวงอีชนฝั่งตะวันออกนะมันอยู่ในอินเทอร์เน็ต งั้นอาจารย์คนนั้นก็โง่นะสิ ทำไมไม่ย้ายโรงเรียนไปแหล่งทำเงินอย่างอีชนเสียล่ะ มาจมปลักอยู่ในตรอกช่องพาแบบนี้ทำไม อาจารย์เขาก็ตั้งใจจะย้ายนั่นแหละ แต่ที่แถวนี้มันแพงนี่นะ และเราก็รอจนเขาย้ายมาไม่ไหว หนูเลยจะส่งจุนฮีไปเรียนที่นั่นแทน แต่อยากให้แม่ช่วยอะไรหน่อย อยู่ดีๆ เนื้อฮันโอที่นุ่มละมุนก็กลายเป็นเนื้อแข็งที่เคี้ยวไม่ลงเสียอย่างนั้น แน่นอนว่าคุณนายยอมไม่ได้รังเกียจที่จะใช้เวลากับจุนฮีเลย เธอแค่ติดใจตรงที่ตนไม่มีโอกาสได้เลือกช่วงเวลานั้นด้วยตัวเอง ลูกสาวอยากให้คุณนายยอมช่วยดูแลจุนฮี2 ชั่วโมง ซึ่งเป็นช่องว่างระหว่างการเรียนเทควันโดและไวโอลิน แถมยังบอกว่าเวลาเดินรถ shuttle bus ของโรงเรียนสอนพิเศษค่อนข้างหมิ่นเหม่ จึงอยากให้เธอพาจุนฮีขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียนสอนไวโอลินด้วย การให้ยายผู้เป็นหญิงชราที่เกษียณอายุแล้ว และดูเหมือนไม่มีงานอื่นทำมาดูแลหลานสาวเป็นเวลา2 ชั่วโมงนั้นไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่คุณนายยอมก็มีสิ่งที่เธอต้องทำ เธอต้องไปดูความเรียบร้อยในร้านสะดวกซื้อเป็นประจำ ต้องทำงานอาสาของโบสถ์ และยังต้องคัดคำศัพท์ภาษาอังกฤษทุกวันเพื่อป้องกันโรคความจำเสื่อม ทว่าเมื่องานของเธอกับงานของลูกสาวหรือหลานสาวทับซ้อนกันทีไร งานของเธอก็มักจะถูกดันให้ไปอยู่ด้านหลังแทนจนกลายเป็นเรื่องปกติ คุณนายยอมไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตอบรับคำขอของลูกสาว แม้จะไม่มีการเอ่ยถึงค่าตอบแทน แต่เธอก็ไม่พูดอะไร เพราะเชื่อว่าลูกเขยและลูกสาวคงให้เงินกับเธออยู่แล้ว ขากลับตอนขึ้นรถเมล์มาคนเดียว คุณนายยอมก็นึกถึงบรรดาพนักงานในร้านสะดวกซื้อ ช่วงนี้พนักงานยังเหมือนคนในครอบครัวมากกว่าเสียอีก แถมยังทำให้เธอสบายใจ มากกว่าลูกชายที่ไม่เคยเชื่อฟังเลยแม้แต่นิด และลูกสาวที่ชอบอวดเก่งเสียเหลือเกิน ขืนพูดแบบนี้ออกไป ลูกสาวเธอคงจะตำหนิเธอว่าเป็นเจ้านายใจร้าย และบอกว่าปฏิบัติกับพนักงานเหมือนคนในครอบครัวแบบนี้ไม่ถูกต้อง แต่ในเมื่อเป็นเรื่องจริงจะให้ทำอย่างไงได้ล่ะ ฉันไม่ได้ขอให้พนักงานมองฉันเป็นคนในครอบครัวสักหน่อย แล้วก็ไม่ได้ใช้งานพวกเขาหนัก เพราะคิดว่าเป็นคนในครอบครัวด้วย คุณนายยอมปลอบใจตัวเองว่า เพราะตอนนี้คนใกล้ตัวที่พึ่งพาได้มีแต่พนักงานที่ร้าน เธอก็เลยคิดเช่นนี้โดยอัตโนมัติ